ถ้าคุณดูคลิปนี้จบนะครับ คุณจะรู้จักกับแผ่นรองเท้านะครับ หรือที่เรียกกันว่าแผ่น soft นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเรียกที่ถูกต้องนะ เขาจะเรียกว่าแผ่น insole นะครับ มากยิ่งขึ้น และพร้อมเหตุผลว่าทำไมนักเตะอาชีพส่วนใหญ่เขาจะมีเจ้าแผ่นรองเท้าตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับส่วนตัว และเรื่องที่อีกหลายคนยังไม่รู้นะครับ นักเตะอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ใช้รองเท้าเนี่ยเปลี่ยนบ่อยอาจจะมีเปลี่ยนทุกแมตช์เลยก็ได้หรือว่าสักหนึ่งเดือนเปลี่ยนทีมีพรีเซนเตอร์มาเปลี่ยนให้และสิ่งที่เขาจะมีติดตัวเป็นประจำเลยก็คือพวกแผ่น insole อะไรพวกเนี้ยครับเขาจะใช้แผ่น insole ที่เข้ากับรูปเท้าเขาโดยเฉพาะนะครับเขาก็จะใช้แผ่น insole แบบนี้ไปตลอดเพื่อที่จะไม่ต้องมาปรับให้เข้ากับรองเท้ารุ่นนั้นๆ มากจนเกินไปนะครับ และก็อย่างที่รู้ครับว่าบริษัทรองเท้าสตั๊ดส่วนใหญ่นะครับจะเน้นพัฒนาในเรื่องของ upper ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวพื้นรองเท้าแต่ส่วนหนึ่งเลยที่ให้มาไม่คุ้มค่าเลยนะครับก็คือเจ้าตัวแผ่น insole เนี่ยแหละครับก็ลองใช้มาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวว่าจะมารีวิวให้ฟังว่าแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง เริ่มต้นจาก Adidas นะครับผมมองว่าไม่คุ้มราคาที่สุดนะครับ Adidas เนี่ยส่วนมากจะให้มาเป็นแบบพลาสติกบางๆแบบนี้เลยนะครับรุ่นที่มองว่าเข้าตานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Skechers ครับรองเท้าที่ใส่ไม่เมื่อยนะครับเขาเลยเน้นในเรื่องของแผ่น insole พอสมควรนะครับตัวนี้ก็ให้วัสดุมาค่อนข้างโอเคครับ Nike นะครับตัวแผ่นรองเท้าอ่ะรุ่นก่อนๆเขาจะทำค่อนข้างดีนะครับเขาจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่าโพรอนตัวนี้นะครับวัสดุค่อนข้างดีครับเมื่อสมัยก่อนนะมีความเบาบางอยู่ลักษณะประมาณนึงครับปัจจุบันเนี่ย Nike จะเป็นแบบนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ครับก็คือจะเป็นแผ่นแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลยนะครับแบบบางๆแบบนี้ไม่มีเทคโนโลยีอะไรนะครับเป็นแบบบางๆแบบนี้เลยนะครับต่อมาเป็น Mizuno นะครับวัสดุเขาจะค่อนข้างบางหน้าสัมผัสของ insole Mizuno เนี่ยจะมีความสากอยู่เยอะมากๆนะครับผมจะ เนี่ยมันจะมีความสากมากๆครับเวลาที่เราใส่รองเท้าหรือว่าซื้อถุงเท้ามาใหม่นะครับมันจะไม่ค่อยลื่นตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับของ Mizuno แต่ต้องพัฒนาในส่วนของวัตถุดิบนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างบางสำหรับ Puma นะครับ soft แผ่น insole จะมีความหนาอยู่ประมาณนึงนะครับก็ถือว่ากลางๆครับ Puma
ก็แผ่น insole นะครับก็จะช่วยตอบโจทย์บริเวณนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการรองช้ำที่เราจะชอบเจ็บกันอยู่บ่อยๆ การที่เขาโอบรอบบริเวณตัวรอบเท้านะครับก็จะช่วย save เราอยู่อย่างวัสดุของเขาตัวโฟมเนี่ยครับจะช่วยซับแรงกระแทกที่เราลงน้ำหนักรวมถึงบริเวณตัวหน้าสัมผัสของเขานะครับจะช่วยให้ไม่ลื่นมากนะครับ
ซึ่ง comfosole นะครับเขาก็จะมี สอง รุ่นครับ จะเป็นรุ่นตัวนี้แพ็กเกจสีเขียวจะเป็นรุ่นสำหรับตัวเดินนะครับสำหรับใช้ในรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวแผ่นจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับมีหลายไซส์หลายแบบ ส่วนรุ่นที่ผมใช้ประจำนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้รุ่นสีส้ม ตัวแผ่นรองเท้าจะเป็นสีเหลือง ก็ใช้ในสำหรับรองเท้าเล่นกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าวิ่งฟิตเนสหรือว่ารองเท้าสตั๊ดและผมจะบอกนะครับว่าประเทศที่เป็นตัวท็อปในการผลิตแผ่นรองเท้าหรือว่าพื้นรองเท้านะครับ made in ไต้หวันหรือเกาหลีใต้ครับตัวนี้ made in เกาหลีใต้ครับ คุณภาพแน่นอน ซึ่งที่เกาหลีใต้เนี่ยบริษัทที่เขาทำแผ่นรองเท้าตัวนี้นะครับผลิตพื้นรองเท้าให้กับแบรนด์ดังๆเยอะแยะเลยครับแผ่นรองเท้าพวกนี้นะครับผ่านการทดลองจากแลบการที่โยนและสามารถเด้งกลับได้นะครับเรียกว่าตัวนี้เป็น energy return ช่วยให้เราออกแรงในการออกกำลังกายเนี่ยได้น้อยแต่ว่าคุณภาพมาก รวมถึงผ่านการทดสอบการกดทับนะครับก็คือเอาน้ำหนักเนี่ยมาทับเยอะๆนะครับแล้วการคืนตัวเนี่ยจะดีเหมือนเดิมวัสดุของเจ้า comfosole นะครับดีกว่าแผ่นรองเท้าทั่วไปนะครับที่ใช้เป็นแบบ อี วี เอ เนี่ยดีกว่า สาม เท่าครับ และนี่ก็คือแผ่นที่ผมใช้มาตัวเนี้ย test มาทั้งหมด สาม เดือนแล้วนะครับเนี่ยสภาพก็จะแบบเอ้ยมีเขอะๆหน่อย ยังใช้ได้ดีอยู่ โดยรวมผมชอบครับ ชอบตรงที่รองช้ำเนี่ยไม่ค่อยเป็นละ ตัวโฟมนะครับมีความหนาอยู่พอสมควร ตัวเนี้ยนุ่มด้วยเวลาใส่ก็สามารถใส่ได้กับรองเท้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ประสิทธิภาพของแผ่น insole ที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยครับอายุการใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กิโลครับ จะมีการเสื่อมสภาพของพวกวัสดุนะครับก็จะไม่นุ่มเด้งเท่าเดิมนะครับ ซึ่ง comfosole เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากนะครับเขาจะมีโปรแกรม Subscription นะครับ ก็คือในระยะเวลา สิบสอง เดือนเนี่ย ถ้ามันเสื่อมสภาพเนี่ย คุณสามารถส่งเจ้าตัวแผ่น insole ตัวนี้มาเปลี่ยนเป็นอันใหม่ได้ครับ ค่อนข้าง work เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณมีรองเท้าดีๆ แพงๆ แล้วเนี่ย แผ่น insole ก็ค่อนข้างสำคัญ ช่วย save เท้าของเราได้เยอะเลยนะครับ comfosole นะครับ มีโปรโมชั่นเยอะครับ ลดแล้วก็เหลืออยู่แค่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ผมแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ ใครชอบตัวนี้นะครับ รับประกันเลยว่าดีจริง อันนี้ผมใช้แล้วชอบมากๆ